นายอภิสิทธิ์ วงศ์ศรีแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนสาได้ชี้แจง ขั้นตอนการขนถ่ายสิ่งปฏิกูล หรือว่าขยะในเขตพื้นที่หาดท่ามะเฟือง จากบริเวณริมหาด ตามลำดับ 5 ขั้นตอน จนถึงที่หมาย จากหาดขึ้นรถอีแต๊ก จากอีแต๊กไปที่เรือ จากเรือไปที่ลิฟต์ 5G จากลิฟต์ขนขึ้นบนฝั่ง จากฝั่งขึ้นสู่รถขยะ ทั้งระบบทำการติดตั้งด้วยฝีมือทีมงาน เจ้าหน้าที่พนักงานอบตำบลโพนสา โดยการนำของนายอภิสิทธิ์ วงศ์ศรีแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนสา เพื่อบริการพี่น้องประชาชน เป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชนและสนับสนุนการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนสืบต่อไป สวาท เครือพิมาย ข่าวออนไลน์บ้านผือนิวรายงาน
เสียงเพลงร้องกล่าวส่งข่าวสารผ่านตามสายลม เป็นสื่อแทนความหมายเมืองหนองคาย ใช้ไหลหน้ายน เชิญชวนพี่น้องทุกคนไปเที่ยวเยี่ยมชมถิ่นเมืองหนองคาย เที่ยวได้ทั้งเก้าอำเภอ รับรองพบเจอสิ่งดีมากมาย เช่นดังอำเภอเมือง ขึ้นชื่อเสียงเลื่องลือมิคลา เมืองหนองคาย สวยเลิศเลอถิ่นเมืองหนองคาย